สวัสดีครับกับเช้าวันพุธแบบนี้ วิเคราะห์เจาะลึกที่เด็ดกับเหลาร้อยหลาประจำวันพุธที่ 5 พฤศจิกายนค่ำคืนวันพุธแบบนี้มีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับลงเตะพร้อมกันหลายคู่ และสำหรับคู่ที่น่าจับตามองครับที่ไม่สามารถพลาดได้เหลานำมาฝากครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่าง ตัวแทนจากเกาะอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะ ตัวแทนจากเยอรมนีครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นการปะทะกันระหว่างทีมที่ฟอร์มดีอย่างเรือใบสีฟ้าครับที่ชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุด ต้องมาเจอกับทีมที่มีฟอร์มโคตรร้อนแรงอย่างเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับที่สามารถเก็บชัยชนะได้แล้ว 4 นัดรวด ศึกนี้คือศึกการแย่งชิงจ่าฝูงอย่างชัดเจนครับทั้ง 2 ทีมมีอยู่ 7 คะแนนเท่ากัน และเกมในวันนี้ครับใครเป็นผู้ชนะแทบจะการันตีตำแหน่งการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายอย่างแน่นอน และก่อนที่เราจะไปเข้าสู่การวิเคราะห์เจาะลึกเกมประจำวันนี้กัน พี่ๆท่านไหนครับที่สนใจร่วมกิจกรรมดีๆจากเหลาร้อยหลาเหลาร้อยหลาครับมีกิจกรรมดีๆให้พี่ร่วมสนุกกันทุกวัน นอกจากกิจกรรมดีๆที่เรามีมาฝากทุกวันแล้ว เรายังมีที่เด็ดให้พี่ไปประกอบการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นจานชุดจานเดี่ยวแจกฟรีทุกวันครับแน่นอนครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและมาร่วมสนุกกับเหลาร้อยหลาครับสามารถพิมพ์ @100ra เข้าที่บ้านเขียวได้เลยครับ เราไปกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เวลาตี 3ประเทศไทย ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบเสือเหลืองอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมยอดดังจากเยอรมนี คู่นี้ในตารางคะแนนทั้ง 2 ทีมแข่งกันไป 3 นัดและมี 7 แต้มเท่ากัน ดอร์ทมุนด์ครับอยู่อันดับที่ 6 ประตูได้เสียดีกว่าบวก 5 ส่วนทางแมนซิตี้ครับรั้งอยู่อันดับที่ 7 ประตูได้เสียอยู่ที่บวก 4 และเกมในวันนี้ครับใครที่เป็นผู้ชนะแทบจะการันตีการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายอย่างแน่นอน เราไปอัปเดตข่าวสารของเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้กันก่อนนะครับ เป๊ปโกเดียร่านะครับได้รับข่าวร้ายครับ มาร์คเตโอโควาซิชได้รับอาการบาดเจ็บครับ อาจจะต้องพักยาวหลายเดือน แต่ก็ยังพอมีข่าวดีให้กับแฟนๆแมนซิตี้ครับ ดีใจในวันนี้บ้าง ฝั่งของโรดี้และเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ตอนนี้ครับฟิตสมบูรณ์แบบพร้อมลงสนามเกมในวันนี้แล้ว ฝั่งของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันบ้างครับข่าวดีของวันนี้แนวรับตัวหลักครับกลับมาแล้วทางนิโก้ชอตเตอร์เบตและนิคาซูเล่ฟิตสมบูรณ์แบบพร้อมกลับมาคุมแผงหลังวันนี้ พร้อมด้วยกัปตันทีมอย่างเอเมเรชานครับพร้อมที่จะลงสนามแล้ววันนี้ ตัวที่ขาดไปในวันนี้ครับก็จะเป็นจูเลียนดิวองริวครับที่มีอาการบาดเจ็บหัวไหล่แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อ 11 ตัวจริงหลักของดอร์ทมุนด์เท่าไหร่ครับเรามาเหลาฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้กันก่อนนะครับ5 นัดหลังสุดแมนซิตี้ชนะ 4 แพ้แค่นัดเดียว นัดล่าสุดครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอาชนะบอร์นมัธไป 3-1 ก่อนหน้านั้นในศึกคาราบาวครับเอาชนะสวอนซีซิตี้ไป 3-1 ภาพรวมฟอร์มของซิตี้ตอนนี้ถือว่าดีอย่างชัดเจนครับฟอร์มดีมากชนะถึง 4 จาก 5 นัดหลังสุด ดูเหมือนการที่เรือใบสะดุดแพ้วิลล่า0-1 จะเป็นเพียงอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยครับ เพราะ4 นัดที่เหลือพวกเขากดไปถึง 10 ประตู และเก็บได้ 2 คลีนชีตตัดภาพไปที่เสือเหลืองอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับ คู่แข่งจากเยอรมนีครับผลงาน 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะ 4 แพ้เพียง 1 นัด นัดล่าสุดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นฝั่งของดอร์ทมุนด์นะครับที่เอาชนะเอาบวกไป1-0 เกมในวันนั้นดอร์ทมุนด์ครับเล่นได้อย่างเหนียวแน่นครับก่อนหน้านั้นครับบุกเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปถึง2-1 ภาพรวมของดอร์ทมุนด์ครับถือว่าฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้กับซิตี้แพ้บาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงเพียงนัดเดียวครับถือว่าเข้าใจได้และหลังจากนั้นครับพวกเขาชนะรวดติดต่อกันถึง4นัดฟอร์มในปัจจุบันของซิตี้และเสือเหลืองครับค่อนข้างสูสีกันมากชนะ4เกมและแพ้1เกมเหมือนกัน Head to Head ที่เจอกันของคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาครับขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยว่า4นัดล่าสุดที่เจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฝั่งของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับไม่เคยเอาชนะแมนซิตี้ไปได้เลยฝั่งของซิตี้ครับเอาชนะได้ถึง3ครั้งเสมอกันเพียง1ครั้งนัดเดียวที่ดอร์ทมุนด์ครับเอาชนะซิตี้ไปได้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 ครับแมตช์วันนั้นเป็นแมตช์อุ่นเครื่องครับที่ดอร์ทมุนด์ครับเอาชนะแมนซิตี้ไปได้1-0 ดูจากสถิติแล้ว 2 ครั้งที่เสือเหลืองมาเยือนเอติฮัดสเตเดียมครับดอร์ทมุนด์ครับไม่เคยเอาชนะฝั่งของแมนซิตี้ไปได้เลยเป็นสถิติที่ตามหลอกหลอนของฝั่งดอร์ทมุนด์อยู่ตลอดครับวันนี้ครับดอร์ทมุนด์จะมาลบสถิตินั้นหรือไม่ เรามาดู 11 ตัวจริงที่คาดการณ์และแผนการเล่นกันก่อนนะครับฝั่งของเจ้าบ้านแมนซิตี้มาในรูปแบบ 4-1-4-1 เป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับใช้แผนนี้ขยี้คู่แข่งมานักต่อนักแล้วผู้รักษาประตูครับใช้เป็นจานลุจิ ดารารุมาแผงหลังครับมาติอุส นูเนส จอห์นสโตน ลูเบน ดิอาสและวิโก้ รูอิส มิดฟิลด์ตัวรับที่เป็นตัวแทนของโรดี้ครับไทยานี่ไรเดอร์กองกลางตัวรุกครับมีโอไรดี้นิโก้ กอนซาเลส ฟิลโฟเดนและเจเรมี่ โดกูและหน้าเป้าครับฉายาเด็กมหัศจรรย์ครับเออริงเบลฮาแลนด์ครับวันนี้ต้องเจอกับทีมเก่าอย่างเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เกมรุกของซิตี้ชุดนี้ครับค่อนข้างน่ากลัวครับไม่ว่าจะเป็นเจเรมี่ โดกู ฟิลโฟเดนและเออริงเบลฮาแลนด์ครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้แนวรับแบบไหนครับต้านทาน3ตัวรุกแบบนี้อยู่ฝั่งของทีมเยือนอย่างเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับวันนี้นิโก้คอวัชครับมาในรูปแบบ 3-4-2-1 นี่คือรถบัสที่พร้อมสวนกับเรือใบสีฟ้าครับผู้รักษาประตูใช้เป็นเกกอร์โคเบล3แผงหลังนำทีมโดยเบนเซเบนี่นิโก้เชลเบตวันเดมาอันทร2วิงแบ็กใช้เป็นยูเนียนเรสันและโดมินิกสเวนสัน มิดฟิลด์แดนกลางใช้เป็นมาร์คเซลซาบิเซอร์เฟริกเอ็นมาชาคู่หูตัวรุกใช้เป็นคาริมอเดมายีและมักซิมิเลียนไบเออร์ส่วนหน้าเป้าใช้เป็นเซรูกิลาซี่วันนี้นะครับดอร์ทมุนด์มาด้วยความมั่นใจแบบเต็มถังครับชนะมาแล้ว4นัดรวดและที่สำคัญนะครับวันนี้ครับได้แนวรับแบบ full team แล้วการได้ตัวชอร์เบกและอันทอนกลับมาครับวันนี้ทำให้3แผงหลังครับมีความเหนียวแน่นขึ้นมากและสำหรับคู่นี้ครับเหลามองว่าเป็นมวยที่ค่อนข้างถูกคู่และสูสีกันมากระหว่างทีมฟอร์มดีอย่างแมนซิตี้ครับกับทีมที่มีฟอร์มร้อนแรงอย่างดอร์ทมุนด์ถึงสถิติจะมองว่าฝั่งของซิตี้ครับข่มทางดอร์ทมุนด์ค่อนข้างมากแต่ในปัจจุบันแล้วดอร์ทมุนด์ครับก็ไม่ได้หมูครับที่จะให้ซิตี้เคี้ยวกันง่ายๆคาดการณ์ว่าวันนี้ครับจะเป็นฝั่งของแมนซิตี้ครับครองบอลและบุกอัดเข้าใส่ของดอร์ทมุนด์ส่วนทางดอร์ทมุนด์ครับถ้าอยากจะสร้างปาฏิหาริย์ก็ต้องรับให้เหนียวแน่นครับและต้องอาศัยจังหวะสวนกลับครับลงโทษฝั่งของแมนซิตี้ให้ได้สำหรับเหลาร้อยหลาแล้วเชื่อว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยครับถึงดอร์ทมุนด์จะสู้ได้สูสี อาจจะยิงได้ด้วยซ้ำครับแต่สุดท้ายแล้วความเขี้ยวของเจ้าบ้านอย่างซิตี้จะเป็นฝ่ายที่บดเอาชนะไปได้อย่างหืดจับ ฟันธงครับว่าจะเป็นฝั่งของแมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 จบแล้วนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกที่เด็ดกับเหลาร้อยหลา พี่ๆท่านไหนครับที่สนใจร่วมกิจกรรมกับเหลาแล้ว สามารถเข้าไปที่บ้านเขียวและพิมพ์ @10RA ได้เลยครับ กิจกรรมดีๆมีให้ทุกคนร่วมสนุกกันทุกวันครับ รับรองครับว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วเจอกันครับวันพรุ่งนี้ดูบอลให้สนุกครับ ตื่นมารับตังค์กับเหลาร้อยหลา สวัสดีครับ